ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับบ่ายสองกว่าแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับว่า ได้กี่โล สามโลน่าจะได้นะครับ ไม่มีตะโกก ไซส์สวยๆนะครับตัวโตๆครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่องครูทีปฟิชชิ่งนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ในเฟซนะครับแล้วพบใหม่คลิปคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ